สวัสดีครับทุกคน เมื่อเย็นวันฝนตกวันนี้เราจะทำมาม่าต้มยำ ตั้งหม้อนะครับ เติมน้ำลงไปแล้วครับ ฝีมือคุณแม่ทำ ขอเสียงคุณแม่หน่อย
รอเดือดนะจ๊ะ
น้ำเดือดแล้วนะครับ มันเราจะเติมหมูสับลงไปนะครับ เอาหมูสับลงไปต้มก่อนเลย หลังจากนั้นใส่มาม่าลงไปนะครับ เรามีสองกระป๋องนะ
เอานี้ออก
นี่นะครับ ใส่ซอสปรุงรสเลยครับ น่ากิน มีซอสปรุงรส
ทำง่ายดีนะ
ใส่ไป ยังมีอีกนะครับ ตอกไข่สองฟองเพื่อความอร่อยยิ่งขึ้น ฟองแรกลงไปแล้ว ฟองสองตามไปต่อ ดูน่ากินไหมครับ จากนั้นก็ปิดเลยครับ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ตักใส่ชามครับ มันไม่มีซุปอ่ะ
เดี๋ยวจะใส่ทุกอย่าง
เดี๋ยวใส่ซุปทีหลังใช่ไหม
ไปใส่เดี๋ยวไป
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มากินกันเลย อ่านี่เป็นไข่ มีหมูสับ ชิ้นเส้นก่อน อือหือ เป่าด้วยครับร้อน อืม อืม อืม
เป็นไงบ้างคะ
มันจะมีความนัวของไข่ที่เราตอกไปครับ เออ รสต้มยำนี่ อร่อยมากครับ นี่มีหมูนะครับ หมูสับครับ อุ้ย หมูสับ ผมขอตัวไปกินก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวโชว์คำนึงก่อนไป